สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟูชิมิอินารี มานั่งดื่มมานั่งทานกันเพื่อรอเพื่อนๆที่ไปดื่มกันที่งานโอซาเกะ Festival แล้วเราก็เมากันค่ะ คืออยากจะบอกว่า say hi say hi
ฮัลโหล
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yes, thank you ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสนุกกันต่อนะคะ ที่ฟูจิมิอินารีมีอะไรมากมายค่ะ เป็นวัดที่แบบดีที่สุดแล้วก็ถ้าใครอยากจะมากราบไหว้เรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็รุ่งเรืองด้านธุรกิจการงานให้มาฟูชิมิอินารีค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารมากมายประเทศญี่ปุ่นได้ร้านอาหารเยอะมากค่ะ แล้วก็เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เรื่องแอลกอฮอล์ไม่เป็นไรนะคะ คนที่ไม่ชอบก็อย่ามาบูลลี่กันนะคะ มาค่ะ มาต่อกันค่ะ